สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อถ้าได้คุยกันเขาอยากบอกอะไรกับคุณ โอเค เขาอยากบอกว่าเขาอ่ะชอบคุณมากนะ เขาชอบอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณ คุณตรงสเปคเขา หรือว่าตรงใจเขาเป็นในแบบที่ที่เขาเคยคิดเคยต้องการอะนะคะ หลายๆอย่างเลยที่ที่ถูกใจมากๆ ชอบมาก แล้วก็เอ่อเรียกว่าหลงใหลได้ปลื้มนะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อถ้าถามเรื่องของความจริงจังอะ เขาเขายังไม่มั่นใจในตอนนี้ เขายังไม่สามารถตอบคุณได้นะคะ ว่าเออเขาจริงจังขนาดไหนแล้ว เขารู้แค่ว่าเขาชอบ เขาชอบคุณ แต่ถ้าถามอะไรที่มันซีเรียสมากกว่านี้อะค่ะ เอ่อเช่น เขาคิดจะคบหากับคุณไปถึงขั้นไหน หรือเขาคิดถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขาไปถึงไหน ไกลแค่ไหน จะเป็นแฟนหรือจะเป็นมากกว่านั้น หรือจะเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย เขายังตอบไม่ได้นะ อืม แต่ถ้าถามเรื่องความรู้สึกอะ เขาเขาสามารถตอบได้ว่าเขาชอบคุณมากนะคะ แล้วเขาก็มีความสุขอะเวลาที่ได้คุยกับคุณ เวลาได้เจอคุณ ได้อยู่กับคุณ จริงๆลึกๆในใจเขาอะ เขาก็รักคุณนะ เขาเขาจริงๆมันมันก็เกินคำว่าชอบไปแล้วอะ มันมีความรู้สึกที่ดีมากๆกับคุณ จะเรียกว่าเป็นความรักก็ก็ได้ เพียงแต่ว่าคนคนนี้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาอะตัวเขา ค่อนข้างที่จะกลัวความรัก ค่อนข้างที่จะไม่เชื่อในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่มีกำแพง เขาอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะ เช่น เคยอกหักมาก่อน เคยโดนทิ้ง เคยโดนทรยศ หักหลังมาก่อน เคยเสียใจมากๆ เพราะใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ อาจจะเคยเห็นคนรอบๆตัว คนใกล้ตัวเขาที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะมาจากครอบครัวที่แตกแยกได้ หรือเห็นเพื่อนฝูง ญาติสนิท มิตรสหายต่างๆอ่ะ ที่แบบ เออ เขามีปัญหาอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้คนคนนี้ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ จริงๆลึกๆในใจเขาอ่ะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆก็จริง แต่เขาไม่อยากจะเรียกมันว่าความรัก อืม แต่เขาสามารถพูดได้ว่า เออ เขาชอบคุณนะคะ เขาชอบคุณจริงๆ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าถ้าคุณน่ะ ชอบเขาหรือคิดที่จะคบหากับเขาอ่ะ คุณต้องเตรียมรับมือนะ คือ ประมาณว่าเป็นแฟนเราต้องอดทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> คือคือเขาอะรู้สึกว่า มันคงไม่ง่ายอ่ะ มันคงไม่ง่ายในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ไม่ใช่แค่กับคุณหรอก ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่ที่คบกับเขาอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าเออมันคงไม่ง่ายหรอกนะ มันคงไม่สวยหรู มันคงไม่เออเป็นความรักในฝันแบบ สวยหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคบกับเขา คุณต้องเตรียมรับมือ แล้วต้องพยายามอดทน ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องใช้ เอ่อ เขาเรียกว่า ต้องสู้อ่ะ ต้องสู้ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปนะคะ น่าจะต้องเจอกับ ปัญหาหลายเรื่อง อย่างแรกเลยอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะมีความแตกต่างกัน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ บางคนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อยู่ห่างไกลกัน อืม หรือมีความแตกต่างอะไรกันมากๆ อีกอย่างนะ คนคนนี้ เขาอาจจะมองว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น หรือมีความคิด ตรรกะอะไรบางอย่างที่ที่ไม่ค่อยเหมือนคนทั่วๆไปอ่ะ เขาก็เลยรู้ตัวว่าตัวเขาค่อนข้างยาก ไม่ว่าเขาจะคบกับใคร กับคุณหรือกับใครก็ตามนะคะ คนที่คบกับเขาอ่ะ อาจจะต้องรับมือ รับมือเขาหรือปรับตัวเข้าหาเขา ต้องอดทนกับบางสิ่งบางอย่าง จากเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าความคิดความอ่านอาจจะไม่เหมือนกัน ไม่ไม่เหมือนคนทั่วไปที่เขาคิดคิดกันอะไรอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาด้วย แล้วทีเนี้ยสำหรับคุณสำหรับคุณเขามองว่าโอเคมันมีเรื่องของความแตกต่างแหละ แล้วก็มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณฝันหรือเป็นอย่างที่คุณต้องการ อืม อืม แล้วเดี๋ยว แต่ว่าแต่ว่าเอ่อ ถ้าถ้าคุณอดทนมากพอ คือพอมันผ่านเวลาไปอะค่ะ เดี๋ยวมันจะมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง คือ เขาก็จะพยายามปรับตัวเข้าหาคุณด้วยนะ ไม่ใช่แค่ให้คุณปรับเข้าหาเขา เพียงแต่ว่าคุณจะรอได้ไหมล่ะ คุณจะอดทนได้ไหมล่ะ คุณจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไหม ถ้ามันผ่านไปได้ อะไรหลายๆอย่างมันก็คงจะดีขึ้น รวมทั้ง รวมทั้งความคิดหรือสภาพจิตใจของเขาด้วย ที่เขาเคยบอกว่าเขาค่อนข้างมีอคติกับความรัก เขาค่อนข้างกลัวความรัก ค่อนข้างมีกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความรัก แต่ถ้าคุณทำให้เขาเห็นได้ว่า เออ มันมีนะ รักแท้ รักจริง แล้วคุณก็อดทน ผ่านพ้น ผ่านปัญหาอะไรไปกับเขาได้อะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ถ้ามันผ่านไปได้ เขาก็เชื่อว่าเขาจะดีขึ้นได้นะ เขาก็จะเป็นคนดีของคุณได้ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงได้ คุณอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรบางอย่างของเขาอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะคะ อืม เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะ มันอาจจะขรุขระ มันอาจจะยาก มันอาจจะลำบากหน่อย ถ้าคุณผ่านไปได้ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง เขาอยากจะบอกกับคุณว่า คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องหวาดระแวง ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างมันช้า ทำไมเขาไม่ทำอะไรสักที ก็เนี่ยแหละ เขาก็บอกกับคุณแล้วนะคะ ว่าตัวเขาเป็นยังไง เขาคิดอะไรยังไง แต่ไม่ใช่ว่าเขา เอ่อ จะหลอกคุณ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่ว่าเขา คิดที่จะ ทำร้าย ทำลาย ทำให้คุณเสียใจ ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณเลย แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้โกหก ไม่ได้หลอกลวงนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าจะคบกับเขาอ่ะ มันนานนะ มันใช้เวลานานนะ อืม เขาอยากช้าๆ ชัวร์ๆ นะคะ เพราะเขาไม่เชื่อในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องใช้เวลากว่าเขาจะเปิดใจ กว่าเขาจะยอมรับ กว่าเขาจะ เอ่อ เชื่อในเรื่องของความรัก ซึ่งนั่นมันก็เป็นหน้าที่ของคุณด้วยเหมือนกันนะ ถ้าคุณรักเขานะ ถ้าคุณอยากที่จะอยู่กับเขา อยากที่จะคบหากับเขาจริงๆ คุณก็ต้องทำให้เขาเปิดใจแล้วก็ยอมรับ ยอมรับในเรื่องของความรัก เชื่อในรักแท้อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ ซึ่ง มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เชื่อเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าเขาพยายามจะไม่เชื่อเท่านั้นเอง แต่ถ้าเวลามันผ่านไปอะค่ะ คุณ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นใครก็ได้นะ สามารถทำให้เขาเชื่อได้นะนะคะ เพียงแต่ว่าเขา เขาจะต้องดูนานๆหน่อยเท่านั้นเอง และ ความสัมพันธ์เนี้ย คือมันจะมองแค่สั้นๆ แค่ช่วงระยะเวลานี้ ใกล้ๆนี้ไม่ได้ เขามองไปยาวๆ แล้วเขาไม่รีบร้อน อืม เขาไม่รีบร้อน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณใจร้อน คุณอาจจะไม่เหมาะกับความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะไม่เหมาะกับเขานะคะ เพราะปัญหาเขาเยอะแหละ อย่าง ปัญหาหลักๆเนี่ย ก็คือเรื่องของความไม่เชื่อในเรื่องของความรัก ไม่ศรัทธาในความรัก อืม ต่อให้เขามีความรู้สึก รักคุณ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมรับว่านั่นมันคือความรักอยู่ดี เขายอมรับแค่ว่าเขาชอบ นะคะ ต้องใช้เวลามากๆเลยกับคนนี้ เป็นหลักปีอ่ะ เป็นหลักปีขึ้นไปนะคะ อ่า อ่ะ สุดท้าย เขาอยากบอกว่า เนี่ย อะไรต่างๆ ความรู้สึก ความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องใช้เวลา บางคนนานมากนะ ใช้เวลาเป็น แปด ปีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่า เอ้ย แปด ปีแล้วเขาถึงจะ เอ่อ ชัดเจน หรือว่ามาขอคบหาอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าในระยะเวลา แปด ปีอะค่ะ คือมัน มันก็จะค่อยๆทยอย ทยอยเติบโตไปทีละนิดทีละหน่อย อืม เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครเพิ่งรู้จักกัน เพิ่งคุยกันประมาณ สองสาม เดือน คุณอาจจะ ท้อ คุณอาจจะท้อ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ผู้อ่านรู้สึกว่า แปด ปีอะ มันเป็น มันเป็น เอ่อ เรียกว่าลิมิต แปด ปีดีกว่า แต่บางคนก็อาจจะไม่ถึง แปด ปี แต่ยอมรับว่าเป็นหลักปีขึ้นไปนะคะ กับคนนี้ ทีนี้ ไม่เกิน แปด ปีอะ ทุกอย่างก็คือลงตัวละ คือถ้าคุณอยู่ถึงตอนนั้นนะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ถึงตอนนั้นนะคะ เขาก็คือคบหากับคุณ หรือจะเรียกว่า อ่า ปักหลักกับคุณเลยก็ได้ แต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนนะคะ เขา เขาค่อนข้างชัดเจนนะ เขาค่อนข้างชัดเจน เพียงแต่ว่าการกระทำอะไรทุกอย่างอ่ะ มันจะค่อยๆเติบโต ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทีละนิด ทีละหน่อย แล้วก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ ค่อยๆเปลี่ยน อืม ตอนแรกๆ มันอาจจะคลุมเครือ มันอาจจะไม่ชัดเจน แต่พอผ่านเวลาไป มันจะค่อยๆชัดขึ้นทีละนิด ทีละนิดนะคะ แล้วคุณ มัน มันจะต้องดู เอ่อ อาศัยเวลาด้วยอ่ะ เดี๋ยวคุณจะรู้เองอ่ะ พอ พอผ่านช่วงเวลาหนึ่งไป สมมติ หนึ่งปีผ่านมาคุณรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันแบบไม่ชัดเจนเลย แต่พอผ่านไปสัก สองสาม ปี แล้วคุณย้อนกลับมา คุณย้อนกลับมาดูอ่ะ แล้วคุณจะยังเห็นว่า เออ เขาก็อยู่ตรงนี้ เขาไม่ได้หายไปไหน เขาก็ยังอยู่กับคุณ และเหมือนเขาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ เหมือนเปิดใจให้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็เข้ามาในชีวิตของเขามากขึ้นเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกท้อ รู้สึกท้อเพราะว่าเฮ้ยมัน ต้องสามสี่ปีเลยเหรอ ต้องแปดปีเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอก มันก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนอ่ะอาจจะประมาณหนึ่งปี สองปี อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ยังยืนยันว่าเป็นหลักปีแหละกับคนนี้ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วอ้อ จะแจ้งข่าว แจ้งข่าวด้วยนะคะ วันนี้ อ่า เรื่องที่จะเปิดรับดูดวงฟรี อ่า ได้วันที่ ชัดเจนแล้วนะคะ ก็คือวันเสาร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ผู้อ่านจะเปิดรับดูดวงฟรี ตอนนี้ ได้คิวมาประมาณ สิบ คิว มีช่วงเช้า ช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงค่ำ คือพยายามที่จะ แยก แยกให้เป็นแบบหลายๆช่วง เพราะแต่ละคนเผื่อว่าบางคน เอ่อ ยังไงล่ะ ว่างไม่ตรงกันอะ บางคนว่างเช้า บางคนว่างบ่าย บางคนว่างช่วงค่ำๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้เรื่องเวลาเนี่ยก็ทักไปถามใน ไลน์เอาแล้วกันเนาะ รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ทักไปถามใน ไลน์เอานะคะ เริ่มจองได้ เริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ แต่วันที่จะได้ดูเนี่ย จะได้ดูดวงฟรีเนี่ย ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะคะ หลังจากคลิปนี้ออกไป คุณฟังแล้วคุณสามารถทักไลน์เข้าไปสอบถาม เข้าไปจองคิวฟรีได้นะคะ อืม โอเค ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ อ้อ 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 อีกนิดนึง อย่าลืมนะว่าไอ้ ไอ้ดูดวงฟรีอ่ะ ขอคนที่มีปัญหาก่อนจริงๆ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไร แล้วก็รู้สึกว่า เออไม่มีคำถามอะ ไม่รู้จะถามอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป แย่งคิวคนอื่นนะคะ ขอให้คนที่เขามีคำถามที่อยากจะถามจริงๆก่อนนะคะ เพราะตั้งใจจะช่วยคนที่มีความทุกข์ คนที่เดือดร้อนก่อนจริงๆ อืม แต่ถ้าใครที่แบบว่า เออ ได้คิวแล้วถึงเวลามาถามแบบ อืม ไม่รู้จะถามอะไรอะค่ะ ให้ไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกแล้วกัน เนี่ย อย่างเงี้ย เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมาเลยนะคะ <laughs> โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ